สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง PM Ford นะคะ วันนี้เราพามาชม Ford Everest แต่งชุดแต่ง F150 USA นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Ford Everest Sport โฉมปี 2021 ที่นำมาแต่งชุดแต่งค่ะ แต่งยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เห็นเด่นๆเลยคือฝากระโปรงของเขานะสำหรับแต่งเนี่ยเขาจะแต่งฝากระโปรงให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ บิวฝากระโปรงใหม่กันไปเลยนี่ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีดำด้าน คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุก ชุดแต่งของเขาเนี่ยก็ทำเป็นสีขาวมุกเช่นกันนะคะ จะได้เข้ากับทั้งตัวรถเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นในส่วนของกระจังหน้า ตัวนี้กระจังหน้าเขาจะกว้างแล้วก็ใหญ่กว่าปกตินะคะ เป็นกระจังหน้าตัวอักษร FORD นะคะ มีไฟ 3 จุดบริเวณนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนกันชนหน้านั่นเองนะคะ ตัวกันชนหน้าเนี่ยก็จะใหญ่ ๆ แบบนี้เลย เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก 5 จุดตรงนี้ค่ะสองข้างเลยนะ และแน่นอนนะคะที่สำคัญที่ใครหลาย ๆ คนอยากแต่งชุดแต่งนี้ก็คือไฟหน้าของเขานั่นเองนี่ไฟหน้าของเขาใหญ่มากๆเลย แล้วก็เป็น LED ทั้งหมดเลยนะคะ มากันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ นอกจากชุดแต่งของเขาเนี่ยจะทำให้รถดูใหญ่แล้วนะคะ ก็ทำให้รถดูกว้างด้วยนี่เขามีชุดแต่งเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นส่วนของแก้มของเขานั่นเอง แล้วก็มีในส่วนของคิ้วล้อมาด้วยนะ กันที่ช่วงล่างกันเป็นล้อโอตานินั่นเองนะคะ สเปคยาง 33 12.5 R20 ค่ะ ส่วนแม็กของเขาเนี่ยลายเท่มากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ ET ลบถึง 44 เลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างคันนี้นะคะ เราก็ได้จัดทรง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนกันเข้าไปค่ะ แล้วก็ในบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีลูกเล่นในส่วนของเหมือนช่องระบายอากาศเองค่ะ เป็นสีดำสปอร์ตนะคะเขาก็จะมีในส่วนของครอบเบ้ามือจับ แล้วก็ราวหลังคาที่เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ เราก็เพิ่มในส่วนของเบ้ารองมือแล้วก็คิ้วกันสาดเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ชุดแต่งของเขานะคะ ก็จะมีด้านหลังด้วยนะคะ เพิ่มมาตั้งแต่ประตูผู้โดยสารนะคะ มาถึงตรงนี้เลยนี่ แล้วก็ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะกันถึงด้านหลังบ้างตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนไฟท้ายด้วยเป็นไฟท้าย GLC นะคะ ก็จะเป็นทรง LED แบบนี้เลย แล้วเขาก็จะแบบว่าลมดำนะคะทำให้แบบดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะกันชนท้ายกับค่าท้ายของเขาก็จะเป็นสีดำเงามาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแป้งให้ดูภายในนิดนึงสำหรับภายในของตัวนี้นะคะ ลักษณะพิเศษของเขาเลยคือเขาจะเป็นเบาะสีดำนะคะ เดินด้ายสีน้ำเงิน แล้วก็เลยแถมเป็นพรมกระดุมเนี่ยสีดำเดินด้ายน้ำเงินไปด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากออกรถแบบนี้เลยนะคะ เรายังเหลือเจ้า Ford Everest Titanium Plus ขับ 4 นะคะ อยู่อีก 2 คันค่ะ เป็นสีขาวมุกเช่นกันนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีรถ Ford อยู่แล้วตั้งแต่โฉมปี 2015 ขึ้นมานะคะ ก็สามารถนำมาแต่งชุดแต่งนี้ได้เหมือนกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แป้งขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ